ก็สวัสดีนะครับ ผมนายแพทย์วันทินศรีเบญจลักษณ์ครับ จากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น โรงพยาบาลศรีนครินทร์ เป็นหมอเฉพาะทางด้านโรคติดเชื้อและเวชศาสตร์เขตร้อนครับ โรคแอนแทรกซ์นี่ก็เป็นโรคติดเชื้อที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะครับ ที่มีชื่อว่า Bacillus anthracis ตัวแบคทีเรียเนี่ยเป็นแบคทีเรียย้อมติดสีแกรมบวก รูปแท่งนะครับ ขนาดของมันจะใหญ่กว่าแบคทีเรียอื่นๆเล็กน้อย โดยทั่วไปเนี่ยเชื้อจะอยู่ตามดินนะครับ แล้วก็ก่อโรคร้ายแรงในสัตว์นะครับ ทำให้สัตว์เนี่ยอาจจะล้มตายโดยไม่ทราบสาเหตุ สัตว์ที่เราเจอได้บ่อยก็คือพวกแกะแพะโคกระบืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ถ้ามนุษย์ไปสัมผัสกับซากสัตว์หรือสัตว์ที่ติดเชื้อเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดโรคได้เช่นกันครับ การติดต่อจากสัตว์สู่คนเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้หลายช่องทางครับ เช่น ผู้ที่มีอาชีพในการชำแหละซากสัตว์โดยตรง อันนี้ก็อาจจะติดต่อผ่านการสัมผัสนะครับ รวมถึงการบริโภคเนื้อสัตว์ที่ไม่ได้ผ่านการปรุงสุก เราก็อาจจะติดเชื้อได้ หรือว่าผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับขนสัตว์นะครับ ที่เวลาทำงานแล้วเนี่ยตัวสปอร์ของเชื้อที่มันอยู่ในตัวสัตว์เนี่ยมันอาจจะฟุ้งกระจาย บางทีก็อาจจะสูดหายใจเข้าไปในปอดได้นะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยการติดเชื้อจากคนสู่คนเนี่ยไม่ได้มีรายงานว่าเกิดขึ้น เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการที่เชื้อจะสร้างสปอร์ได้นั้นเนี่ย สัตว์หรือคนที่ติดเชื้อเนี่ยจะต้องเสียชีวิตก่อน ดังนั้นก็คือสบายใจได้ว่าไม่มีรายงานจากผู้ที่ติดเชื้ออยู่นะฮะจากคนสู่คนครับ อาการของโรคนี่ก็อยู่กับช่องทางของการรับเชื้อนะครับ เช่น ถ้าได้รับเชื้อทางผิวหนังเนี่ยผู้ป่วยก็จะเกิดโรคที่ชื่อว่า cutaneous anthrax ก็คือจะมาด้วยแผลที่ผิวหนัง ลักษณะของแผลเนี่ยก็จะคล้ายกับรอยบุหรี่จี้นะครับ เป็นแผลเปิดแล้วก็อาจจะมีสะเก็ดที่บริเวณตรงกลาง แต่ว่าจุดที่แตกต่างจากแผลรอยบุหรี่จี้ที่เกิดจากโรคติดเชื้ออื่นๆทั่วๆไปเนี่ยก็คือตัวเชื้อ anthrax เนี่ยมันจะมีสารที่ชื่อว่า edema factor ทำให้มีการรั่วไหลของพลาสมาออกนอกหลอดเลือดมาบริเวณเนื้อเยื่อเกี่ยวพันข้างแผล ดังนั้นตัวแผลเนี่ยมันจะดูบวมเต่งๆนะฮะ อันนี้เป็นจุดสังเกตว่าน่าจะเป็นตัวแอนแทรกซ์ แล้วก็ถ้าไม่ได้รับการรักษาหรือรักษาล่าช้า บางทีเชื้อก็อาจจะเข้าสู่กระแสเลือด แล้วก็มีอาการมีไข้สูงเหมือนกับการติดเชื้อแบคทีเรียทั่วไปได้ ส่วนถ้าได้รับเชื้อผ่านการรับประทานนะครับ ก็อาจจะเกิดแผลชนิดเดียวกันเนี้ยในทางเดินอาหาร ทั้งในช่องปากนะฮะ หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ผู้ป่วยก็มาด้วยอาการคลื่นไส้อาเจียนนะปวดท้อง อาจจะมีอาเจียนเป็นเลือดหรือถ่ายเป็นเลือดได้ หรือถ้าได้รับเชื้อนะครับ ผ่านการสูดหายใจเข้าไป ก็อาจจะมีอาการทางปอดนะครับ เช่น มีไอ มีหายใจหอบเหนื่อย มีแน่นหน้าอกได้ ซึ่งถ้าเป็นฟอร์มหลังเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อในทางเดินอาหาร หรือว่าที่ปอดเนี่ย จะมีอาการค่อนข้างรุนแรง แล้วก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตสูงครับ การรักษาเนี่ยก็จะต้องเริ่มจากคุณหมอวินิจฉัยให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็จะแบ่งความรุนแรงของโรค ถ้ามีการติดเชื้อแค่ที่ผิวหนังอย่างเดียวเนี่ยก็สามารถรักษาได้ด้วยยาปฏิชีวนะชนิดรับประทานนะครับ แต่ถ้ามีการติดเชื้อที่รุนแรงนะครับ มีการติดเชื้อในกระแสเลือดที่ปอดหรือในทางเดินอาหารร่วมด้วยเนี่ยก็ต้องนอนโรงพยาบาลแล้วก็เข้ารับยาปฏิชีวนะแบบฉีดหลายชนิดร่วมกัน กลไกก็มีทั้งการให้ยาฆ่าเชื้อโดยตรง ให้ยาไปยับยั้งนะครับการสร้างท็อกซินของเชื้อ รวมถึงอาจจะมีการรักษาเสริมอื่นๆร่วมด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราอาจจะต้องรู้ก็คือในผู้ป่วยที่สัมผัสโรคเนี่ยที่มีประวัติสัมผัสกับ สัตว์ที่ตาย หรือว่ากินเนื้อสัตว์ดิบที่ชัดเจนเนี่ยมันมีการให้ยาปฏิชีวนะชนิดป้องกันก่อนที่จะเกิดอาการของตัวโรคด้วยครับ เรื่องของการป้องกันตัวเองจากโรคแอนแทรกซ์เนี่ยก็คือเราอาจจะต้องมีการติดตามข่าวสารหน่อยนะครับว่าตอนนี้มันมีการระบาดอยู่ในพื้นที่ไหน แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็คือเวลามีรายงานเคสเนี่ยทางราชการเนี่ยเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เราก็มีคนจากกรมปศุสัตว์เนี่ยที่จะเข้าไปควบคุมโรคนะครับแล้วก็กำจัดในส่วนของซากสัตว์ที่ตายจากเชื้อแอนแทรกซ์หรือว่าตายโดยไม่ทราบสาเหตุอยู่แล้ว ดังนั้นโอกาสที่จะมี เนื้อสัตว์นะครับที่ปนเปื้อนเชื้อโรคมาให้เราบริโภคอะไรอย่างเงี้ยโอกาสก็น้อยมากอยู่แล้วนะครับโดยโดยกลไกของทางราชการเรา แต่ถ้าเราจะป้องกันตัวเองนะครับสิ่งที่ทำได้ก็คือก็ควรบริโภคในส่วนของเนื้อสัตว์ที่ปรุงสุกนะครับโดยเฉพาะเนื้อเนื้อโคเนื้อกระบืออะไรเงี้ยเนื้อแกะเนื้อแพะก็ต้องผ่านการปรุงสุกก็จะช่วยลดความเสี่ยงของการติดเชื้อได้ นอกจากนั้นก็คือ หลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงนะครับการสัมผัสในส่วนของซากสัตว์หรือสัตว์ที่ตายโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับเนาะแล้วก็ถ้าเกิดมีพฤติกรรมเสี่ยงดังกล่าวนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่มีการระบาดของโรคพอดีก็ต้องสังเกตอาการตามข้างต้น ถ้าเกิดว่ามีอาการนะครับที่ต้องสงสัยว่าจะเป็นแอนแทรกซ์เนี่ยก็ต้องรีบพบแพทย์แล้วก็แจ้งในส่วนของประวัติเสี่ยงโดยเร็วนะครับหรือถ้าไม่มีอาการแต่ได้รับการยืนยันแล้วว่าสัมผัสในส่วนของสัตว์ที่ติดเชื้อจริงก็ต้องแจ้งคุณหมอเหมือนกันเพื่อจะรับยาป้องกันการติดเชื้อครับ แม้ว่าโรคแอนแทรกซ์นะครับจะเป็นโรคติดเชื้อที่ถ้าเกิดมีการติดเชื้อชนิดลุกลามเนี่ยจะมีอัตราการเสียชีวิตที่สูงแต่ว่ามันไม่ได้แพร่จากคนสู่คนดังนั้นเนี่ยคนที่จะติดเชื้อเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่มีพฤติกรรมเสี่ยงจริงๆดังนั้นถ้าเราตระหนักถึงตัวโรคนี้ว่าการติดเชื้อนี่เกิดขึ้นมาได้อย่างไรมีอาการและอาการแสดงอย่างไรศึกษาหาความรู้และก็ติดตามข่าวสารในเรื่องของการระบาดเราก็ไม่ต้องตระหนกจนเกินไปนะครับเพราะว่าโอกาสที่การระบาดจะเกิดขึ้นเป็นวงกว้างเนี่ยน้อยมากก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็ รับประทานอาหารที่สุกสะอาดก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อแอนแทรกซ์ไปได้มากเลยครับขอบคุณมากครับ